สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะมาพบมาพ่อกับจองน้องบัวคือเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้กินยังวุชัดกินวันนี้กินของแซ่บของหัวคือตับหมกถั่วเหมือนกินตับหมกถั่วเด้อพ่อแม่พี่น้องตหมกถั่วพักกระเด็ดสามารถเด็ดกินได้เลยน้องฟอร์ซานเพรี พักทัวร์เออกมวพักแล้วมันดิดเลื่อนํันแล้วเนาะถ้ามาทัวกินกก็พักอิตูด้วยไหมไหมเนาะมาก่อนจะไปกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวให้เดอร์ผมและพี่น้องเป็นกำลังแห่งใจให้กันคือเก่าเนาะ ไปอีต่วนบปไปน้องปองไปหอมหอมเออชุบๆก็ชุ่มแม่พักชาวบ้านนะคะเจ้าเกลียวจากินเข่าเถียงนำกันเด้อเอาแล้ได้ลงมือเลยน้องตัวยาหางมาตรวจกันเลยเนาะที่สันกะเจ้เฮ้ยตายบอเหลืองเลยเนาะนี่น้องชิงกินขอดจามชิลด์หนักสชิลดได้พี่น้อง น้ำลาดเขาจะเอาคักอะไรหอมเบักอีตูเป็นดังเลยเนาะแล้ไข่ต้มเนี่ยผักอะไร นีคาบุญเรียบร้อยไหมเนาะงานเก่าของเนาะคาบุนคับปลาตั้งถั่วก็ได้กินแต่โดนเลยเนาะตั้งมักถั่วนี่อยากกินปิ๊งปลาลุดอยากกินเปิ๊งปลาเข็งตัง้งมักถั่วปิ๊งปลาเข็ง ปีงกระดุกหน้าเ่าตัวน้อยน้อกระปูน้อยเนาะกระปูยางนนยมันดน้่งนี่ไข่โ้มนาัวเส็เลยเออปไนกนเนา đột nặng cái khẩu lên ạ subscribe ừ. ข้าบอ่อืมเะพา่าก่อนจนบ่ทันนเอนกินเฮียนคังกัน <c oughs> นออีน้น่ะอืมปูกอินงามก็อยากเป็นดนะอกเนอะกินมันปูกกำลังงามเนาะเด็ดแล้วอืมอืะเชียงเขาอ่าปูกกันม่อย่าพา่าเด็ดอืม พักกีดูพักแค่ไหน,นกันคะที่เราเด็ไดไม่ละเอยดไปนนกินข้าวบ,บุมี่พักนี่จะเป็นยังไงพวกมันกินกันเป็นในใสา น้องเลยแม่ต้องกินกับน้องบอัวกินขาวแต่ละเถะ้ากินกรนะเพาะนาไปตู่กินกับน้ำถั่วขาวกันอพี่นไปบัวท่นเราเคยกินลองเยู่บัวบเห็ดมันขาวกันบ่บ่ันหอมเนาะ มันชิหอมได้ไอตัวขึ้นดังตัวละความหอมหน,มาน้ากะทิ้น่ะมันสื่อขอไไอเา,าเป็นทงเอาไปในหนึ่กเอ็นมันสายช้านะเบอร์ถึงต้องไปอีกตลาดน่งเสื่อเขา ตลาดนี่เพ่งรู40 50้าบอกอะไอีกเจ๊แม่เนี่ยตาไหลานะ อืมกินไปเขาจานหนึ่งแซ่บอ่ะมันเทตี้น้ำลาดเขาอืมโอ้ปดกวใ่ป่ะ,ะเสรเ็จขนมกินอเอามมงเลยนะ ไปกินมากุยขากอีกคุกเยเบอรอเก็บม,มาซ่องไบอืมอืมเอมปลาเขาเป็นอะไรแก้เพ็ดด้เมื่อนินน่ม เต๋อาาอะไรลา่มบ่มีเลย này đẹp cho ngát lên nó ừ. ừ. bằng pha và mực mực thì tốt sẵn อ้าอบะข้าวเหรอรูพอกนปาน้อืมเรียกจะน้ำเนาะน้ำ น้ำเล่นนะบก,กยงเจกระเพาะสีสดอยู่ตรงบาทข้เทะกินแบบผิวดีกว่าดีได้จะกินตลอด The kỳ được hạng hùng. The kỳ nó tham ừ. mặc thiệt tham mặc thương nha một mặc thiệt tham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  mặc mặc thiệt tham mặc mặc thiệt thiệt ăn hơn bộ mặt bạn nào ý nhắn cả xe thì nọ cho mẹ nó chín nhưng nội này chắc con nằm pa đây thì nọ ấy mình ăn hút nó với mí ăn pa nội เด่นน้ำปลาเี่ยกาเหือนเด็กเป็นแก่เด็กกาหนอนไหมอ่ะอืมอ,อึ่นกากระติโทบเผว่อว่าได้น้ำปลาปันมาได้ยังพี่น้องยอมกินให้จับเขาเนี่ยต<แ>ีกันห่อนน้ำปลาเนี่ยตัวแห้หงหยาดกัน เบิดแล้วออะไรพี่น้องเว้นเต๋อแล้วเนาะดูความหยาดเด้อพี่น้องมันเทียบนังมันได้ใจถ้าก็ชิได้จบคลิปไปเทียงก่อนในเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้องบัวคือเก่าคือเดิมเด้อเพิ่มเติมคือคือเพิ่มกว่าเก่านะ แม่น้องซิงนั่งได้พี่น้องแม่น้องซิงนบ่งไปผมมาอย่างเด่นขี้ต้มกันอยู่เด้อเด่นขี้ต้มกันอยู่เนาะแต่ก็ขอากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับช้ควมร่วมความมติ้ตามเป็น <ๆ S 1> กำลังใจให้เป็นกำลังใจให้น้นนองบัวเนาะสบายดีสบายดีบ๊ายยบา